สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับ คลิปนี้อยู่กับงานลูกทิศนะครับ เป็นลูกงานสเกนตันนะครับ สเกนตันนะครับก็จะคือ มันเป็นลูกสเกนไม่มีรอยผ่านะครับ แต่ถ้าเป็นสเกนผ่ามันจะมีรอยผ่าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือลูกงานสเกนตันนะครับ ผิวจะต่างกันนะครับ แต่ว่าเนื้องานนะครับ จะเข้ายากกว่านะครับ เนื้องานจะเข้ายากกว่า ก็คือ ใช้ เวลาทำเนี่ยนานมากนะครับกว่าจะได้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ อย่างชุดนี้รูปประกอบผมก็จะทำให้เป็นรูปขยันคู่11ไปเลยนะครับ แล้วเราก็เอาลูกงานสับเปลี่ยนลงไปนะครับ อย่างเราเล่นอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะออกคู่ออก11อะไรของมันไปนะครับ อย่างเปิดเนี้ย6 5 5 5 5 6 แบบนี้ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะออกต่ำเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ผมอยาก จะฟัน หรือจะฟันเปลี่ยนหน้าก็ได้ก็คือวาง6เดี๋ยวผมสาธิตก่อน เอาลูกประกอบออกก่อนนะครับ ถ้าหากเปลี่ยนเป็นลูก6เราจะฟันจากทิศใต้ขึ้นเหนือนะครับ ผมจะฟัน5ก็คือฝั่งนี้ เอา5หันมาหาตัวเรา นะครับ มันก็จะฟัน5ขึ้นมา ฟัน4ก็เอา4มาหันมาตัวเรานะครับ ก็จะฟัน4จะฟันเอา2ก็เอา2อยู่ตัวเรานะครับ ถ้ายกแรงไปเอาตัวพื้นได้นะ นี่คือฟัน2 3ก็หัน3เข้าหาตัวเรานะครับ อันนี้คือถ้าเราจะเปลี่ยนเอาลูก6ลงนะครับ เมื่อกี้ออกแบบนี้เนาะ ถ้าเราจะเปลี่ยนลูก6ลงแล้วก็ใช้แบบนี้ แต่ถ้าเราจะเอาลูก5ก็จะเป็นยืนนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู ยืน5นะครับ ลูกคู่ก็ทำงานของมันไป ออกคู่ออก11อะไรของมันไปนะครับ ลูกงานนะครับ ก็เราก็เอาสับเปลี่ยนลง จะฟันจะยืนก็ได้นะครับจะพลิกเอาหน้าพื้นก็ได้นะครับพลิกหน้าพื้นทำยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดู พลิกเอาหน้าพื้นเดี๋ยวเราเขย่าเขย่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เขย่าเขย่าไปเรื่อยปั๊บ ขึ้น652นะครับ652ผมสามารถเปลี่ยนเอา6ขึ้น นะครับ แล้วฟันเอาตัวพื้น ก็คือตัวเอี่ยวนะครับ ลูกคู่ก็ทำงานของมันไปนะครับ อย่างนี้ผมแจ้งไปนะครับ ลูกคู่ทำงานของมันไป นี่นะครับ6สามารถฟันเอาเอี่ยวได้นะครับ พอเป็นเอี่ยวแล้วปั๊บ จะฟันจากทิศเหนือลงใต้นะครับ เวลาท่านนั่งท่านก็นั่งดูทิศด้วยนะครับ หรือว่าท่านจะโยน ในจานปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็หันหมุนหมุนหาเอาหาจังหวะนั่งเอานะครับ ยังเอี่ยวนะครับ5อยู่ด้านหน้าฟัน5ขึ้นมา แบบนี้นะครับ4นี่นะครับ2นี่3นะครับ5นะครับ พอเป็น5แล้ว ก็ยืนได้นะครับ ยืน 3 ยกเบาๆครับยืนนะครับ แต่ถ้ายกแรง ก็กลับไปหาตัวเดิมได้เช่นกันนะครับ 6 นะครับ ฟันจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับ ผมฟัน 5 นะครับ 5 เข้ามาหาตัวผม ฟัน 5 กลับมาหาเอวได้นะครับ มันจะเป็น step หลอกนะครับ เวลาท่านจะเอาตัวรอดนะครับ ให้ใช้ step นี้นะครับ แรก ๆ ท่านยังไม่จำเป็นจะต้องใช้ step นี้นะครับ ท่านยืนกับฟันให้ได้ก่อนนะครับ เล่นร่วมกับลูกขยันคู่นะครับ มันจะช่วยให้ท่านออกคู่ออก 11 หรือว่าท่านจะคัด 1 เม็ดนี่นะครับ ท่านก็ยืนได้ฟันได้เอา 11 เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักแชท add ไลน์นะครับเบอร์โทรช่างก็ดูที่ใต้คลิป หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้นะครับผมทัก แชทไปนะครับ สวัสดีครับ